องออก
โอเคโอเคครับโอเคครับ
พี่ไม่ต้องออกนะ มาเล่นกับผมนี่ผม
มา กดเล่น
กดเลยกดเลยผมตีบดี
มาครับวันนี้มาเล่น Free Fire กันน้องตัวตึงนะครับมาให้น้องแบกดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่ที่หนึ่งหรือเปล่า
ยี่สิบ พี่พี่ฮัลโหล
โอ้ย
พี่เปิดไมค์ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยนี่แหละ หมุนนี่แหละ
สมรภูมิเอาตัวรอด
ที่ถนัด
สู้อย่างมีสไตล์
ใครได้ดูวะ
อะไรนะพี่ พี่ถ่ายคลิปอยู่ไหมพี่ พี่เปิดไมค์ได้ไหม
เฮ้ยไม่ลงยิงไม่ลงยิงเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เออพี่เขาบอกว่าเปิดไมค์ไม่ได้
โอ้เธอเธอ
พี่อย่าพูดคำหยาบนะเดี๋ยวพี่เขาได้ไปตัดออก
โอเคแบกด้วยละกัน เอาได้ที่หนึ่งนะ
พี่ไลฟ์สดดีพี่ไลฟ์สดดีเหมือนเมื่อวานนะพี่ไลฟ์สด
ไม่เอาเมื่อวานไม่อยากไลฟ์สด
โดนด่ายับเลย
เออโดนด่ายับเลยไลฟ์สดเมื่อวาน
แล้วพี่ด่าเขาคืนไหมวะ
ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีปืนเลยครับ
พี่เลิกด่าแล้ว
เลิกเป็นคนแบบนี้เหรอพี่พี่ผมเป็นน้องพี่ของแท้
มันเนาะ
ผมเสกจีสามหงมาให้พี่ได้เลย
ของ
ส่งถึงที่
ไหน ใช่เหรอน้องไปเอามาจากไหนวะ
แถม แถมแถมอะไรวะแถมเก็บเสียงด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาจากไหน
ผมเสกมาพี่ไม่เชื่อผมบอก
เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ไม่ตลก
เอาดีเอาดีอ่ะผมเดินมาผมเจอเลย
น้อง งอนนะงอนนะ
โอ้โหปืนอะไรกันเนี่ย
ไม่ผมเดินมาผมเจอเลย
อ๋อ
โอ้โหปืนหายากมาก
กูว่า
ไม่มีปืนเลยครับ
เต็ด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 อย่างนี้แหละน้องรัก
อืมแถมแถมแถมเก็บเสียงด้วย
เป็นน้องพี่ที่ต้องทำแบบนี้แหละ ถึงจะได้ ไก่เก่าใครวะเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดีวะน้อง
ลงโอ่งดิพี่ไม่เหมือนใคร
ฮะเต้ลงโง่
ลงโอ่ง เต้ลงโอ่งดิพี่
เออว่ะ
ไม่ไม่เหมือนใคร ของเขาลงอ่างเออลงโอ่งเลยพี่
เออโอเคโอเคน้องเปลี่ยนด้วย
โอเค
ไปไหนกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่ไปหาอักษรมาด้วย
เอาเอาชาเย็น
ไม่มีของเลยครับ โอ้โห
อะไรพี่
ลงโอ่ง
ใช่พี่ลงลงโอ่ง เราไม่เอาลงอ่างพี่ลงโอ่ง
ของน้อยมากเลยอะ
เขาจะจำเราได้ไหมเนี่ยแล้วเปลี่ยนชื่อไปมาอยู่เนี่ย
ใช่ บัตรเปลี่ยนชื่อเยอะเลยน้อง
เออพี่ผมมีประมาณสองใบ
พี่หมดแล้วเนี่ย
ถ้าได้รับผมก็มีสามใบ
พี่เหลือใบเดียว
ไปไหนกันดีครับเนี่ย
เอา
งั้นพี่สุ่มได้อีกนะ
ยาก็มีกล่องเดียวเอง
พี่จะเก็บไว้เอาไว้เอสแคนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น
ใช่
เปลงโอ่งเออตั้งชื่อแคนอย่างนี้ดีกว่าแคนเออลงโอ่ง นี่ดีกว่าแคนลงโอ่ง A P P C เออมันเข้านะน้อง
โอเคเอาเทอร์โบไหมพี่แทนเทอร์โบ หยอกหยอกเอาลงโอ่งนี่แหละชอบแล้วพี่ แถมเก็บเสียงด้วยเป็นไงพี่
เสกได้จริงอยู่
ตุ้ยตก
จริงผมเป็นลูก จี เอ็ม
โอ้
แต่ จี เอ็ม เติมเพชรไม่เป็นอันนั้นเขาเอามาให้เองเพชร จีเอ็ม
ฮะ
อะ
เรียนเยอะเลยเกินเรียนไม่เป็น
จี เอ็ม จี เอ็ม ชื่อโดโมะ
มาดูกันว่าน้องจะแบกไหวหรือเปล่าครับ
จี เอ็มโดโมะพี่รู้จักไหม
แต่ตอนนี้ของน้อย
รู้จัก
อ๋อจี
มากเลยครับ
เอ็มชื่อโดโมะ
น้องๆ ไปขอปั๊มยาก่อน
พี่พิมพ์เหรอ
พี่อยากได้ชิมไหมล่ะผมใส่คลิปให้พี่ได้
มึงแตกมาหมดเลยมาเนี่ย
เอามามาพี่ผมพี่อยากได้อะไรบอกมา
น้องมานี่พี่เสกปืนได้ไหมเนี่ย
อะไรพี่มานี่พี่พี่เดี๋ยวผมเสกคลิปให้อ่ะ
มามานี่พี่เสกปืนได้น้องมานี่
ไหนไหนพี่
ไปครับเข้าตีดีกว่า
ออกปืนนี่ไป
เดี๋ยวตุย เดี๋ยวน้อง
เอ้ยผมอยากได้พอดี
ช่วยไม่ทัน
เอ้ยปืนกูปืนกู
เฮ้ย
นี่ดีกว่าครับ เปลี่ยนปืนดีกว่า
น้องไม่เอาอ่ะพี่เสกให้แล้วเนี่ย
เอาปืนอะไรพี่ เอาเอาพี่พี่ เอา เอาพี่ปืนเนี่ย
เออ ยิงยิงให้พี่ดิยิงให้พี่ดิ เก็บตายเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้เอาไว้ฮิวให้พี่
โอ้แล้วผมจะเอาปืนชาร์จ
อ่าไม่ต้องเลยไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
ไว้ไหนเนี่ย พี่ไปไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ชุบได้ ชุบได้ ชุบได้ชุบได้
แป๊บนึงนะพี่
ชุบได้ เก้าเก้าเก้ามันมาแล้วเก้ามันมาแล้วเก้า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 เอ้า
กำลังขึ้น ผมเสกตัวมาให้ยิงผม
อู้ตายเลย
ผมเสกตัวมาเองพี่ผมเป็นคนเสกมันมา
ปืนที่หายเลย พี่ว่าพี่ พี่ว่าไม่ได้หน้าแบกพี่เขาแล้วแล้ว
ผมเสก
แล้ว
ผมเสกมาสองตัวเลยพี่
เหรอ
นะพี่จากสามสิบเอ็ดคนผมเสกมาอีกสองคน
เสก เสกทำเหี้ยอะไร
เอาพี่เอาหยอกหยอกหยอก มันยิงทะลุไอ้โบเลยอ่ะพี่
มั่วอยู่ข้างน้องไปยิงมัน
เอาเหรอ
โอ้ยสองตัวเลยตัวเดียว
เอามันดี มึงอะไรนักหนาวะ
แล้วกูได้โดก้อนไง แล้วกู
มึงอะไรนักหนาวะ มึงยิงกูอะไรนักหนาเนี่ยมึงจะยังไง
ไปช่วยน้องกันดีกว่า
จะยังไง พี่เอาจับมันดิเอากำปั้นยัดหน้ามันดิ สวย
มีตัวมา
แล้วไปเก็บของก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีของเล่น แล้วมันเก็บเสียงแล้วมันเอาเก็บเสียงผมไปหมดเลย แบบนี้ผมจะเอาคืน
น้อง ปืนพี่ปืนพี่ปืนพี่
ผมเอาปืนตัวเองครบแล้วพี่ผมเอาปืนตัวเองเนี่ย
เยี่ยมแล้วเราจะเข้าไปยังไงวะเขาเยี่ยมหัวนะ เขาเยี่ยมหัว น้องพี่ขอเยี่ยมหัวหน่อย
มาโจฝั่งนี้กับผมดีพี่ มาเล่นสไนเอง
จี๊ด
โคตรตึง
ตัวแปลกเนี่ย
ว้ายเกือบตายเกือบตาย
ไปหาฟาร์มของในศพดี กว่า
เป็นไรพี่
มีอะไรใช้บ้าง
บนเขาน้อง
ผมคือตัวแปลกนะเนี่ยพี่รู้จักไหมเนี่ย
มาให้ฟาร์มถึงที่เอาของมาให้ใช้ถึงที่
บนเขาน้องบนเขา
ดูนั้น
มี
เก็บ
ได้ได้
ตัว
เสียงของดีๆทั้งนั้น
ได้ได้ เดี๋ยวผมช่วย
เห็นไหมที่กูมาร์ค
โอเค
เห็น
ไปกันต่อ
โอ้โห มันคำแรงมาก
น้องไปลอยหลังมาดิ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตรง airdrop เห็นเปล่า
อะไรนะพี่
ตรง airdrop
ตรงตรงไงดอกบอมันดีดมามันดีดมา
ไหนมันอยู่ไหน
มันมันดีดไปนู่นกลับหลังแล้วมันดีดไปนู่นพี่ หน้ามันดีดขึ้นหลังคาน่ะพี่
เออ ไหน
มันเจ็บ พี่ดันดิมันโดนอะไรวะมันโดนสไนผมอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่บ้านสีเขียวอ่ะ
อ๋อเจอละ
หลังคาสีเขียวอ่ะพี่
เพื่อนเหลือหนึ่ง ขอขอขอไอตัวนี้ขอ
ได้พี่เอาดิมันอยู่ไหนอ่ะ
น้องน้องพี่โดนวงพี่ตายเลยนะ
มาครับไปช่วยน้องกันจังหวะนี้
พี่เจ๊ปืนดีๆเอามาเลยไหมพี่เดี๋ยวพี่
สามลุมหนึ่งยิงหนึ่งลุมสาม
ได้
ตายนะ
โอ้โห
ว่าแล้ว
มาดิพี่พี่มันเจ็บหนักแล้วไม่อย่างเจ็บเลย
ล่วงไปสองครับจังหวะนี้ ลูดไปโอ้โหโดนไปหน่อยเดียว
ชุบผมได้ชุบผมได้ชุบผมได้
น้องล่วงไปสองครับจะไหวหรือเปล่า
ชุบผมได้
ชุบผมได้เหมือน
ไหวเลย
ไป
กันชุบ
มา
ตาม
ผมได้เหมือน
ชุบเลยพี่
น้องกันไปก่อน
กัน
พี่ไหวพี่
โอเค
ชุบผมชุบผมก่อน
มันอยู่ไหนแล้ว
พี่พี่ชุบผมก่อน
เฮ้ยมันมาข้างหลัง โอเค
พี่จอยพอมาชุบผม
มาชุบเพื่อนอีกคนนึง
มันไปไหนละ
โอเคมันตายวงนะครับน้องๆนี่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ก็ได้อันนี้ผมทีผมจะตาย
มันกลัวพี่
มันไปไหนแล้วมันไป
ตายเฉย
มันไปแล้วพี่ไปแล้ว
ไหนแล้ว มันอยู่ไหนวะ
มันดีมันไปไหนแล้วไม่รู้
นี่อ๋อพี่คนนี้เขาฆ่า
อ้าวพี่โคตรตึง
พี่ไม่ได้ฆ่า
พี่
หรือว่ามัน
มันกลัว
ไหนบอก
ตายวง
พี่ขามันอ่อนไปเอง
ให้ผมแบกไงพี่อย่าแบกผม
หรือว่ามันตายวงวะเฮ้ย
เฮ้ย พี่จริงมันเจ็บไหมล่ะ พี่พี่อันนี้ไหมเนี่ย พี่ได้
น้อง น้องมาฮิวใส่พี่
เอาปืนมาพี่ไปเข้าวงกดพี่ยิงนอกหมองมันจะไม่ได้ ยิงนอกหมองไปได้พี่
เอาดีๆรู้ได้ไง
ยิงนอกหมองไปได้มันจะได้สูง เห็นไหมเอามาพี่เอาปืนมา
ปัญญาก่อน
พี่วงมาแล้ว
เมาเมาเมาเดี๋ยวพี่ยิงให้เดี๋ยวพี่ยิงให้
ทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งมาพี่ทิ้งทิ้งทิ้งวิ่งไปทิ้งเลย เอาพี่เลือดเต็มแล้วเนี่ยโอ้โห
เก็บไว้เก็บไว้ยิง
โอเคโอเค ปะตอนนี้ผมเล่นเนี่ย บอกเลยไม่มีใครไหวผมผมโนหนึ่งเลยเนี่ยโนหนึ่งบาเลต
จ่อนี่ น้องทำแม่งดิ
ผมมองไม่เห็นต้นไม้บัง เฮ้ยพี่โดนโดนโดนผมโดน
เอ้ยน้องน้อง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนู้นอ่ะพี่
อุ้ยสองตัวเลย อุ้ย อุ้ยโดล่า
เหี้ย
หนี หนีหนี พี่ระวังพี่กันได้วะเออ เดี๋ยวพี่ดูเขา ไอ้นี่ตึงพี่ไม่ต้องไปบวกมันเชื่อผมไอ้ชื่อไม่ยังเก่งอ่ะ
พี่รอดูจับตาดูผมเลย
น้องอ่ะไปชุบพี่ก่อนไหม
ผมมีเหรียญสองร้อยเนี่ยจะชุบใครได้เนี่ยพี่
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ พี่ระวังมันจะวิ่ง
ผมอ้อมเข้าวงดีกว่า
ไม่ไหวครับ
มาดูคนตึงๆเล่นนี่พี่ เฮ้ย
เอาเลยครับ
อ้าวเอาดิ พี่รอดู
ดูเลย
ครับตานี้ โอ้โห สุดยอด
เย้
โคตรตึง
อย่างตึง น้องรีบเข้าวงดิน้อง
โอ้โห ไม่รอดครับ เกมนี้ ได้ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใครมันรู้อ่ะน้องวะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องไอเดียนะครับ
ผมนี่แหละ
ได้ที่หกนะครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องๆ แล้ววันหน้าค่อยมาเจอกันใหม่